สวัสดีครับ สวัสดีทุกช่องทางครับ ไม่แน่ใจว่าทาง TikTok อนุญาตให้ไลฟ์ได้หรือยังครับ วันก่อน โชว์เบอร์ โชว์ไลน์โชว์ ID บล็อกเฉยเลยพี่น้องครับ ก็เลยถามทำคำร้องเข้าไป ถ้าไลฟ์ได้ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้อง ทาง TikTok นะครับ ส่วนทาง Facebook นั้นสบายๆอยู่แล้วนะฮะ ทาง YouTube ก็ สบายๆนะฮะ เช้านี้เจอกันอีกครั้งครับ วันพฤหัสที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 นะฮะ ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันนะครับ จิบกาแฟแก้วนี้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  จะมาแบ่งปันในเรื่องของความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอ ของชีวิตของการทำงานของธุรกิจของการเรียนรู้ ของเป้าหมายของทุกสิ่งทุกอย่างความสม่ำเสมอ คือคีย์หนึ่งในการที่เราจะ ทำงานให้ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ก่อนอื่น ซดกาแฟ อวดพี่น้องก่อน <coughs> อร่อยพี่น้อง เช้าๆนี่อากาศดีมากเลยนะครับ ตามชนบทเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่า มันสุดยอดมากพี่น้อง ตื่นมานี่อากาศสูดได้เต็มปอดเลย โดยเฉพาะสวนหลังบ้านเนี่ย ห่างจากสวนอาจารย์นันไปประมาณ50 เมตรก็จะเป็นท้องนาเป็นที่นา เป็นที่นานะฮะเพราะนั้นก็ <coughs> วิถีชนบท ค่าครองชีพต่ำต่ำพี่น้อง ต่ำมากเลย นะฮะ แต่ว่า ถ้าหากว่าเราอยากมีชีวิตที่แบบว่าโอเคนะพี่น้อง เราต้อง low profile แต่ว่า high profit นะฮะภาษาวันนี้ขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษหน่อย low profile แต่ high profit ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะฮะ ก็คือใช้ชีวิตแบบ low profile แบบอยู่แบบนี่แหละ อยู่แบบชาวบ้านบ้านๆนี่แหละ แต่ว่า ใช้สติปัญญาของเราในการหาเงินเนี่ย แบบเราอยู่ใน ซิลิคอนวัลเลย์หรือแบบเราอยู่ในกรุงเทพ แบบเราอยู่ในเมืองใหญ่ๆ เพราะฉะนั้น การทำงานนะครับ ถ้าเราอยู่กับชาวบ้านใช้วิธีแบบชาวบ้านนี่จะประหยัดมาก ขณะเดียวกันถ้าเราใช้ในการหาเงินนะครับ โดยไม่ได้มองว่าการหาเงินของเราจะมีเฉพาะบริเวณบ้านบริเวณไหน การหาเงินของเราก็คือ In the world ก็คือทั่วโลกพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ตลาดของทุกสิ่งทุกอย่างปัจจุบันนี้คือทั่วโลก ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับ ให้เราคิดถึงตลาดโลกเลย ให้เราคิดถึงว่าเราจะขาย 170 ประเทศทั่วโลก 7,000 ล้านคนนะฮะ 7,000 ล้านคนของโลกใบนี้ที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตแล้วเนี่ยครับประมาณสักครึ่งหนึ่งก็คือประมาณสัก 2,000 ถึง 3,000 ล้านคน และอีก 3 ปี 4 ปีข้างหน้า จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตประมาณสักเกือบ 100% และ 70-80% เพราะว่ามีอินเทอร์เน็ตดาวเทียม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องคิดก็คือตลาดของเราเนี่ยมันจะต้องแบบทั่วโลกนะพี่น้องตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยต้องคิดเลย แล้วไม่ต้องสนเรื่องภาษานะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้มีโปรแกรมแปลภาษาเนี่ย เราพูดไปปุ๊บเนี่ย โปรแกรมสามารถแปลภาษาของเราเป็นภาษา ท้องถิ่นของเขาได้เลย ภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาอะไรเนี่ย80 กว่าภาษา นะฮะที่มีบนโลกใบนี้ที่สื่อสารกัน เพราะฉะนั้น สำคัญที่สุดคือใจของเราสำคัญที่สุดคือไอเดียของเราสำคัญที่สุดคือสมองของเราสำคัญที่สุดคือแนวคิดของเราว่าเราจะวางแนวคิดของเราอย่างไรต่างหากใช่ไหมฮะ วันนี้ จะมาคุยกันในเรื่องของความสม่ำเสมอ นะฮะ คนเราพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ จะตื่นขึ้นมานะครับบนความฝันมากมาย ตื่นขึ้นมาบนความอยากมากมาย ตื่นขึ้นมาบนแรงบันดาลใจมากมาย โดยเฉพาะตอนที่เราเป็นเด็กเราจะมีแรงบันดาลใจมากมายเลย เราเป็นวัยรุ่นเราก็จะมีแรงบันดาลใจมากมาย เราจะมีไอดอลของเรา เราจะมีคนที่เราอยากจะตาม เราจะมี เขาเรียกว่าคนที่เรามองแล้วโหคนนี้เป็นฮีโร่ของเรา เราเป็นผู้ใหญ่มาอยู่ในการทำงานนะครับ เราก็จะมี เขาเรียกว่าฮีโร่ของเราในการที่จะเดินตาม นะครับ ในสายงานของเราในหน่วยงานของเรา เราอยากจะเป็นเขาคนนั้นน่ะ เราอยากจะเป็นแบบนั้นน่ะ เราอยากจะเป็นเหมือนอย่างนั้นน่ะนะฮะ เราก็จะพยายามนะครับที่จะ ถีบตัวเองขึ้นมาพยายามที่จะฝึกฝนเรียนรู้เพื่อให้ได้ประมาณเขานะครับ พอทำไประยะหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าโอ้มันยาก การเป็นคนอื่นเนี่ยมันยาก การสำเร็จเหมือนคนอื่นมันยาก นะฮะการจะพูดให้เหมือนคนอื่นมันยากนะฮะการที่จะเดินจะทำให้เหมือนคนอื่นมันยาก เพราะอย่างน้อยที่สุดนะครับ หรือดีที่สุด the best ที่สุดเราก็เป็นได้แค่ คนเลียนแบบเป็นได้แค่มือสองเป็นได้แค่ตัวสำรอง จึงทำให้แรงบันดาลใจที่จะทำที่จะเป็นที่จะไขว่คว้าเนี่ยบางครั้งมันก็เหนื่อยลงเหนื่อยลงเหนื่อยลงเหมือนรถมันกำลังขึ้นภูเขานะครับ รถมาทางลาบนะครับ ขับมา100 กว่าขับไปขับไปไป100 กว่าครับพอขึ้นเขามันก็จะเริ่มเหนื่อยลงเหนื่อยลงเหนื่อยยิ่งเขาชันเท่าไหร่มันก็จะต้องค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับ ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นหนักที่ค่อยๆขึ้นนะครับ มันจะหนักด้วยแรงหนักด้วยอะไรต่างๆมันจะมีความกลัวมันจะมีอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น พอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ พอไม่ไหวแล้วคนมักจะถอดใจ หรือมักจะพอหรือมักจะยกธงขาว และการยกธงขาวของคน การที่เรายอมแพ้เนี่ยมันมักจะยอมแพ้ ในตอนที่อีกนิดหนึ่งมันก็สำเร็จละ อีกนิดหนึ่งมันก็ไปถึงปลายทางละ อีกนิดหนึ่งมันก็ได้แล้ว แต่เราไม่รู้หรอกว่าอีกนิดหนึ่งของเรานั้นมันหมายถึงกี่วัน อีกนิดหนึ่งของเรานั้นมันหมายถึงกี่เดือนอีกนิดหนึ่งของเรามันหมายถึงกี่ปีนะครับ เหมือนอย่างการเทรดคริปโตนะฮะขอยกตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ศึกษาอยู่ เห็นว่าบิตคอยน์ช่วงที่ผ่านมาลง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 ก็ทำให้หลายคนถอดใจก็ขายนะฮะขายคริปโตออกไปคือไม่ถือ ไม่เชื่อมั่นไม่มั่นใจแล้วก็ไม่เรียนรู้มากพอว่า ธรรมชาติของคริปโตมันมีขึ้นมีลงอย่างเขาเรียกว่าโอ้หวือหวามาก ธรรมชาติของคริปโตแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ที่มาที่ไปประวัติศาสตร์การทำงานการเป็นไปของมันเนี่ยถ้าเราศึกษาอย่างลึกซึ้งเนี่ย เราก็จะไม่สะทกสะท้านกับแรงกับเพื่อมกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลย แต่ถ้าเราแค่เข้ามาผิวเผินอยากรวยอยากมีอยากเป็นอยากได้เข้ามาเขาพามาแล้วก็มาแวบๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราอยู่ไม่ทนอยู่ไม่นานแป๊บเดียวเราก็กลัวละเราก็ถอนตัว ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ถ้าหากว่ามีความฝันที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าความฝันนั้น จะไกลสุดเอื้อมขนาดไหน ไม่ว่าความฝันนั้น นะฮะมันจะเหมือนเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าความฝันนั้น มันจะอยู่อีกซีกโลกหนึ่ง หรือไม่ว่าความฝันนั้น มันจะ ชีวิตนี้คนอื่นมองใครมองก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่มันมีสิ่งหนึ่ง นะครับที่มันทำให้เกิดขึ้นได้ก็คือการ ยืนหยัดและสม่ำเสมอ การที่ไม่มีเกียร์ถอยของชีวิตไม่มีเกียร์ถอยของเป้าหมายไม่มีเกียร์ถอยของการที่จะมุ่งเป้าไปสู่ข้างหน้า แล้วพยายาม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 เหมือนเต่า พี่น้องรู้ไหมครับว่าเต่าเนี่ยไม่เคยเดินถอยหลังเลยนะ พี่น้องเคยเห็นคลิปไหนที่เต่าเดินถอยหลังไหมไม่มีเต่าดิเดินช้าแต่ว่าเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว <coughs> มันเลี้ยวแต่มันไม่เคยถอยหลังเลย <coughs> แล้วเต่า มันไม่ค่อยที่จะเดินเร็วเท่าไหร่มันจะเดินแบบสโลว์อ่ะ ค่อยๆไป แต่มันจะมั่นคงเต่า นะฮะ เต่าไม่ได้มีอาวุธร้ายแรงอะไรนะพี่น้องเต่าเป็นแค่เวลาเจอ อะไรเข้ามาในชีวิตมันก็จะหลบอยู่ใต้กระดองที่มันแข็งๆของมัน นะครับ เต่าไม่ได้กิน อาหารที่เป็น สัตว์หรือเป็นอะไรที่มันซับซ้อนเต่าส่วนใหญ่ก็จะกินอาหารง่ายๆกินพวกพืชพวกผักบุ้งพวกอะไรที่มันง่ายๆ <coughs> แต่พี่น้องเชื่อไหมว่าเต่า บางตัวมีอายุยืนยาวเป็นร้อยปี หลายร้อยปี นะเต่าไปถึงเป้าหมายตลอดเวลาเต่านะครับไม่เคยนะครับที่จะท้อแท้ในการเดินไปสู่เป้าหมาย เพราะนั้นถ้าพี่น้องนะครับใช้ชีวิต เดินไปสู่เป้าหมายของชีวิต แบบเต่า ค่อยๆนะครับในการเดินไป ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเรียนรู้นะครับค่อยๆต่อยอดค่อยๆใช้เทคโนโลยี ค่อยๆใช้ สติปัญญาของตัวเอง นะครับแล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นไปเนี่ย ไม่ว่าฝันไหนของพี่น้องนะครับ มันมักจะไปถึงเสมอ แน่นอนละมันอาจจะไปถึงตอนที่ เรามีอายุแล้วมันอาจจะไปถึงตอนที่โอ้โห มันนานมากคนอื่นลืมไปหมดแล้ว ก็ช่าง คนอื่น ไม่ได้มีความหมายมากมายเลยในชีวิตของเราถ้าหากว่าเรามุ่งมั่นนะครับ คำทัดทานต่างๆนะมันจะเบาลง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 นะครับข้อโต้แย้งต่างๆข้อสงสัยต่างๆมันจะเบาลงเบาลงเบาลงนะฮะแรกๆเขาอาจจะสงสัยว่าโอ้ยอย่างคุณนั่นเหรอจะทำได้อย่างเธอนั่นเหรอจะทำได้ อย่างนี้เหรอมันจะเป็นไปได้ ถ้าเราหาเหตุผลมาโต้แย้งเป็นไปได้สิอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะครับ เหตุผลเราจะไม่มีน้ำหนัก วิธีการนะครับเอาชนะคำคนว่าคนนินทาต่างๆนานาก็คือการ ลงมือทำแล้วพิสูจน์ให้เขาเห็นว่ามันเป็นไปได้ ตอบ ปัญหา นะครับโดยการทำให้เขาเห็นคาตาเลยว่าเราทำได้เราเป็นได้เรามีได้ เราสำเร็จได้เราเรียนรู้ได้เราไปถึงได้ เราสามารถไขว่คว้าสิ่งที่เราใฝ่ฝันได้ เราสามารถพิสูจน์ตัวเองได้เราสามารถสร้างฐานะได้เราสามารถรับผิดชอบตัวเองได้เราสามารถที่จะ เนี่ยจากตรงเนี้ยไปตรงเนี้ยนะครับสิ่งที่เรา ตั้งใจได้หมดเลย ไม่มีข้อจำกัดนะครับ ของความฝันไม่มีข้อจำกัดของเป้าหมายไม่มีข้อจำกัดของการพยายาม และก็ไม่มีข้อจำกัดของการ ยืนหยัด ไม่มีข้อจำกัดของความว่าสม่ำเสมอครับ ถ้าเรายืนหยัดถ้าเราสม่ำเสมอถ้าเราถอดเกียร์ถอยของชีวิตถอดเกียร์ถอยของเป้าหมายทิ้งเราก็จะเดินหน้าอย่างเดียวเหมือนเต่า เดินหน้าอย่างเดียวเหมือนเต่าเดินหน้าไปเรื่อยๆ ไม่วอกแวก นะครับใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่วอกแวก มีเป้าหมายของตัวเอง มองเป้าหมายของตัวเองบางครั้งมันอาจจะขึ้นปู๊ด บางครั้งมันอาจจะเซบางครั้งมันอาจจะล้ม บางครั้งมันอาจจะลง แต่ให้ทำใจนิ่งๆให้คิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีขึ้นมีลง ทุกอย่างเป็นวัฏจักร นะครับทุกอย่าง พระอาทิตย์ขึ้นแล้วมันก็ตกดิน นะครับแล้วพรุ่งนี้มันก็ขึ้นใหม่ เป็นวัฏจักรนะครับ ฤดูกาลนะครับฤดูฝน ฤดูหนาวฤดูแล้ง นะครับมันก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไป ตราบเท่าที่มนุษย์ยังมีชีวิตอยู่ ตราบเท่าที่เรายังมีชีวิตอยู่พี่น้องต้องมีวันของเราสักวันหนึ่ง ตราบเท่าที่เรายังพยายามอยู่ <coughs> ต้องมีวันของเราสักวันหนึ่ง ตราบเท่าที่เรายังยืนหยัดอยู่ต้องมีวันของเราสักวันหนึ่ง ตราบเท่าที่เรายังหายใจอยู่ ความหวังมีเสมอ อย่าวัดความสำเร็จ อย่าวัดความพร้อมที่อุปกรณ์รอบข้าง ฉันจะทำนี่ฉันต้องมีนั่นมีนี่ฉันจะทำนี่ฉันต้องได้นั่นได้นี่ก่อนฉันจะนี่ต้องมีนั่นมีนี่นั่นเป็นการสร้างเงื่อนไขให้กับตัวเอง แต่จงมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จโดยใช้แค่ใจของเรา กับสองมือสองเท้านี่แหละครับ สติปัญญาของเรานี่แหละครับ พี่น้องเชื่อไหมว่าเพียงแค่ใจ เพียงแค่เป้าหมายที่แน่วแน่กับสองมือสองเท้า มันสามารถสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นในชีวิตที่เราอยากมีอยากเป็นอยากได้ได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ต่อให้เจอโควิด โควิดไม่มีทางล้างโลกครับโควิดมันมาเตือนให้มนุษย์ใช้ชีวิต แบบระมัดระวังใช้ชีวิตแบบมีเมตตาอย่าเอาเปรียบเดียดฉันอย่าคิดว่าตัวเองนี่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก คุณยิ่งใหญ่ขนาดไหนคุณก็แพ้เชื้อโรคตัวน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับอาวุธมหาปลัยต่างๆคุณเอามาฆ่าโควิดได้ไหมก็ไม่ได้นะสุดท้ายโควิด ก็จะ กลายพันธุ์ไปกลายพันธุ์ไปก็จะกลายเป็นหนึ่งใน โรคหวัดธรรมดาที่คนเคยชินนะที่อยู่ได้สบายๆ แต่ก่อนจะถึงตรงนั้น คนที่ทนไม่ได้ คนที่ไม่ปรับตัวไม่ได้คนที่อยู่ไม่ได้คนที่ เราคิดว่าเราสุดยอดแล้วเนี่ยอลังการงานสร้างนะครับ ก็จะมีปัญหา แต่ถ้าเรา อยู่กับมันให้ได้ ประคองมันไปให้ได้พี่น้องที่รักครับ ช่วงนี้เราจะเห็นว่าพี่น้องหลายท่านนะครับกิจการหลายอย่างเนี่ย มันสะดุดไปหมดเลย มันชะงักไปหมดเลย รายได้ที่เคยเข้ามาเนี่ยมันสะดุดไปหมดเลยมันหายไปหมดเลย โปรเจกต์ที่เคยว่าจะทำนะครับไอเดียต่างๆที่มีอยู่เนี่ย มันรันไม่ได้เลยมันไปไม่ได้เลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดเฉพาะกับเรานะครับ เกิดกับทุกองค์กร เกิดกับทุกประเทศเกิดกับทุกคนทั่วโลก นะครับ คนฉวยโอกาสก็เยอะนะครับ ภาวะตึงเครียดจะเกิดสงครามน้ำมันก็ขึ้น นะครับ คนเดือดร้อนก็คือประชาชนเรานี่แหละเพราะฉะนั้นก็พยายาม นะครับอาจจะต้อง เดินทางน้อยลงเซฟน้อยลงใช้การสื่อสารผ่านทางโซเชียลมีเดียเป็นหลักนะครับ ใช้ไปรษณีย์นะครับใช้การสื่อสารกันนะครับผ่านช่องทางที่มันอยู่บ้านใครบ้านมัน นะฮะ แล้วเราก็จะปรับตัวได้เองแล้ววันหนึ่งพอทุกอย่างหันกลับมานะครับเหมือนกับฤดูกาลที่มันหันหมุนเวียนเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับเหมือนกับหุ้นที่มันมีลงมันก็มีขึ้นเหมือนกับบิตคอยน์นะครับที่มันมีลงแล้วมันก็จะต้องมีขึ้นนะครับเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าเรา ขึ้น happy ดี happy แต่ลงนะครับต้องประคองตัวเองให้ได้ เดินเหมือนเต่า สม่ำเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเดินเร็วเดินช้าเราก็ต้องเดินต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ประคับประคองชีวิตให้มันรอดปลอดภัย แล้วเราจะมีวันที่สดใสพระอาทิตย์ขึ้นเห็นไหมฮะมีวันที่สดใส มีวันที่สูดหายใจเต็มปอดยิ้มได้เต็มปอด มีวันที่ ชีวิตนี้ มันก็ดีนะสำหรับตัวเรานะครับ หวังว่ากาแฟแก้วเล็กๆแก้วนี้วันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องไม่มากก็น้อยนะครับ
คิดฮอดแต่ว่ากอดใส่ดอกคนละกลุ่ม
อย่าลืมนะครับพี่น้อง ยืนหยัด และสม่ำเสมอ จะเป็น อาวุธหลักในการที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคของชีวิต ไปสู่เป้าหมายของพี่น้องได้ทุกสิ่งทุกประการครับสำหรับวันนี้ ขอลากันเพียงเท่านี้จะเจอกันใหม่ในกาแฟแก้วต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ